ใครที่ไม่มีหน้าที่ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับประชาธิปัตย์ ก็ขอความกรุณานะครับว่าไม่ต้องมาแสดงความคิดเห็นถ้าผมเป็นอุปสรรคจริงๆผมพร้อมจะลาออกจากประชาธิปัตย์ในวันนั้นเพื่อให้ทุกคนสบายใจนะ ขออนุญาตเวลาพี่น้องสื่อมวลชนนิดนะครับ ขออนุญาตที่จะแถลงข่าว ในส่วนของการประชุมใหญ่พรรคประชาธิปัตย์ในวันนี้นะครับ ผมเรียนนะครับว่าเบื้องต้นเนี่ย ผมขอประณามพฤติกรรม ซึ่งผมคิดว่าเป็นพฤติกรรมที่เลวร้าย ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในพรรคประชาธิปัตย์มาก่อนเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ คำประกาศอุดมการณ์ของพรรค เมื่อวันที่ 6 เมษายน 2489 นะครับ โดยข้อที่ 1 ก็คือ พรรคจะดำเนินการ การเมืองโดยวิถีทางอันบริสุทธิ์ แต่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับประชาธิปัตย์นั้นสร้างความเสียหายประชาธิปัตย์เป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เนี่ย ผมจึงต้องออกมา แถลงข้อเท็จจริงเป็นครั้งแรก ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ซึ่งการ ไม่ครบองค์ประชุม ไม่สามารถที่ดำเนินการประชุมได้ทั้งสองครั้งที่ผ่านมานะครับ โดยครั้งแรก ในวันที่ 9 กรกฎาคมนะครับ แล้วก็มาครั้งนี้ ไม่ใช่เกิดโดยธรรมชาติ แต่เกิดโดยพฤติกรรม ของกลุ่มคนบางกลุ่มในพรรคประชาธิปัตย์เอง ซึ่งผมต้องขอโทษไปยังสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ด้วยที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นในพรรคประชาธิปัตย์ นะครับ มีการ ให้องค์ประชุมออกจากห้องประชุม มีการให้องค์ประชุมไม่ลงชื่อในการประชุม มีการให้องค์ประชุมไปเที่ยวประเทศลาว เพื่อไม่ต้องมาประชุม ซึ่งผมถือว่าพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยเป็นพฤติกรรมที่เลวทรามมาก มันไม่ควรจะเกิดขึ้นในพรรคประชาธิปัตย์ ที่เป็นสถาบันทางการเมือง นะครับ ผมอยากจะฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วยปลุกจิตสำนึกของคนในพรรคประชาธิปัตย์ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ ผมรู้ว่าเชื่อว่าเขารู้ว่าเขาทำพฤติกรรมอะไรกันอยู่ ขอให้มีจิตสำนึกรักพรรคประชาธิปัตย์สักนิดเถอะครับ ผมเชื่อว่าถ้าจิตสำนึกกลับคืนมา ประชาธิปัตย์จะเดินไปข้างหน้าได้ ประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่มีระเบียบมีข้อบังคับ เราไม่สามารถทำอะไรโดยลำพัง ทำอะไรโดยที่เรามีความคิดส่วนตัวได้ ประชาธิปัตย์มีกฎข้อบังคับ แต่วันนี้เนี่ยทุกคนมาฉีก ข้อบังคับพรรคประชาธิปัตย์เสียเองเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่า จะทำให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ย เสื่อมถอย ซึ่งผมในฐานะที่รักษาการเลขาธิการพรรคพร้อมด้วยสสกรรมการบริหารส่วนใหญ่ครับ และก็สมาชิกส่วนใหญ่เนี่ย ไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมตรงนี้นะฮะวันนี้เนี่ยผมจึงขอแถลงประณามพฤติกรรมที่เกิดขึ้น แล้วก็เรียกร้องไปยังทุกกลุ่มว่าถ้าท่านมีจิตสำนึกเพียงพอเนี่ยท่านต้องมาช่วยทำให้ประชาธิปัตย์เดินไปข้างหน้าได้ ไม่ใช่ท่านมาเล่นเกมการเมืองเพื่อ หวังตอบสนองความต้องการของใครบางคน ถ้าท่านคิดว่าประชาธิปัตย์ไม่มีเจ้าของ ท่านก็ต้องทำให้เหมือนอย่างคำพูดท่าน นะครับ ผมเรียนยืนยันนะครับว่า ส่วนตัวผมเนี่ย ผมเคยบอกแล้ว ผมพร้อมจะวางมือทางการเมืองนะครับ และเคยยื่นข้อเสนอไปนะครับว่า ถ้าผมเป็นอุปสรรคกับพรรคประชาธิปัตย์ขอให้มีการเลือกตั้งพรรคประชาธิปัตย์ ขอให้ประชาธิปัตย์ได้ดำเนินการตามข้อบังคับพรรค และถ้าผมเป็นอุปสรรคจริง ๆ ผมพร้อมจะลาออกจากประชาธิปัตย์ในวันนั้นเพื่อให้ทุกคนสบายใจนะ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับ ผมก็ได้ทำทุกอย่างนะครับ แล้วก็ใครที่ไม่มีหน้าที่ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับประชาธิปัตย์ ก็ขอความกรุณานะครับ ว่าไม่ต้องมาแสดงความคิดเห็น
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ